ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ร่วมงาน Nan Fest Showcase ขับเคลื่อนงานศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดน่านค่ะ ที่ข่วงสาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกิจกรรม Nan Fest Showcase ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของเทศกาลน่าน Festival ขับเคลื่อนงานศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบประเพณีนิยมและร่วมสมัย โดยมีนายกฤษเพชรเพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรหน่วยงานภาคเอกชน เครือข่ายศิลปินร่วมสมัยจังหวัดน่าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนะคะว่าการจัดงานในวันนี้ถือเป็นการนำเสนอความเป็นอัตลักษณ์ของน่านค่ะผ่านงานศิลปวัฒนธรรมดนตรีการแสดงอาหารและบทเพลงโดยศิลปินชาวเมืองน่านซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าน่านนั้นมีความโดดเด่นในหลายมิติสอดคล้องกับที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการผลักดันน่านให้เป็นเมืองมรดกโลกคู่แฝดกับหลวงพระบางที่สปป.ลาวและเพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการอนุรักษ์ควบคู่กับการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย การประชันซอล่องน่าน การฟ้อนล่องน่าน การจัดเสวนากิจกรรม showcase workshop การแสดงดนตรีจอยจอยน่าน Contemporary Music ค่ะ รวมไปถึงการออกบูธร้านค้าจานเด็ด การจัดแสดงนิทรรศการน่านสเคปการแสดงชนเผ่า การแสดงวงโยธวาทิต การฉายหนังสั้นจากเวิร์กช็อปน่าน Short Film โดยจะจัดขึ้นนะคะไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะเชิญ